ผมแนะนำให้น้องๆที่เริ่มติดกระดุมติดกระดุมเป็นก่อนทำความเข้าใจก่อนแล้วค่อยไป apply ในเคสของผมผมบอกให้ช้อนจากหาง เพราะว่าน้องๆมือใหม่ ช้อนจากหาง ตัวเบ็ดที่อยู่อยู่อยู่ด้านหัว จะไม่ไปติดสวิงทำให้ปลาหลุด โอกาสปลาหลุดจากเกิดจากการที่เบ็ดอีกตัวหนึ่งไปเกี่ยวสวิงเป็นบ่อยๆมาก แต่ทีนี้เนี่ย พอมองในเคส จะที่จะช้อนหัวนะครับหนึ่งสวิงต้องใหญ่พอสองช่วยตัวเอง พวกผมจะช่วยตัวเอง คือจะไม่ค่อยให้คนอื่นตักให้ เพราะว่าจังหวะ การ control สังเกตเขา control แล้วจังหวะที่ปลามาเขากดสวิงหาเพื่อไม่พยายามที่จะไม่ให้ตัวเบ็ดไปเกี่ยวสวิง ต่างกับคนที่บอกว่าอย่างสมมติมีคนหนึ่งอัด คนหนึ่งตกไอ้คนหนึ่งตก คนหนึ่งตัก ถ้าเกิดไม่สัมพันธ์กัน ทิ้งจังหวะไม่เป็น ส่วนใหญ่ก็จะติด เบ็ดติดปุ๊บก็หลุด แล้วยิ่งปลาที่ใหญ่กว่าสวิง เป็นเป็นกันบ่อยมากครับ อันนี้อันนี้บอกได้เลยครับว่าน้องๆ ถ้าน้องๆที่เรียนรู้กำลังเรียนรู้ อย่าเพิ่งทำแบบแบบผมหรือแบบด้องที่ในในบางมุมอ่ะพวกผมประสบการณ์พวกผมอ่ะนึกออกไหมครับนะอาม ประสบการณ์พวกผมมันอาจจะเยอะ การ uncontrol ไม่เหมือนน้องๆมือใหม่ การคุมสติการอ่านเกม การวางแผนการทำอะไร มันค่อนข้างจะได้เปรียบปลา ถ้าจริงๆก็อย่างที่บอกครับท่านเอ้าแล้วทำไมเห็นพี่ด้องตักหัว ใครจะตักหัวก็ไม่เป็นไรแต่น้องใหม่ คุณต้องเข้าใจว่าคุณยังมือใหม่อยู่ ดังนั้นจะเห็นบอกเฮ้ยผมตักหัวบางทีบางทีผมไม่ตักหัว ถ้าผมตกเอง ผมคำนวณแล้วผมได้ผมใส่เลยนี่แต่ถามว่ากรณีที่คนอื่นตักให้น้อยมาก ส่วนเคสที่บอกว่าหัวหางได้หมด จริง ๆ แล้วหัวหางได้หมด แต่สถานการณ์จะเป็นตัวบอกว่าคุณควรจะตักหัว หรือคุณควรจะตักหาง ค่อยๆเรียนรู้ครับ ค่อยๆเรียนรู้ ไม่ได้บอกเฮ้ยพี่ต้องหัวอย่างเดียวหรือต้องหางอย่างเดียวได้หมด